สวัสดีครับ หลังจากที่ผมลองคั่วกาแฟเองมา สองสาม ครั้ง ก็ได้รับการติดต่อจากอาจารย์เปียกว่าจะขอกาแฟ หนึ่งกระปุกพร้อมกระปุกสุญญากาศที่ผม ดี ไอ วาย ทำ แกก็ เริ่มต้นสั่งมาตั้งแต่ผมเริ่มคั่วเลย ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งให้ผมปรับจูน ให้ได้ก่อน เพราะตอนนี้ยังลองผิดลองถูกอยู่ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว จะคั่วให้อาจารย์เปียกนะครับ เป็นหนึ่งเซตแบบนี้พร้อมกระปุก ตอนนี้อาจารย์เปียกได้ขออธิบายวิธีการทำเกี่ยวกับดริปด้วย แต่เนื่องจากอาจารย์เปียกขอแบบบดไปแล้ว ผมก็เลย ได้พูดคุยกับอาจารย์เปียกว่า ถ้าเกิดบดแล้วเนี่ยความหอมหรือความ อร่อยเนี่ยมันจะไม่ อยู่ได้ไม่นาน ผมก็เลยแนะนำว่าอาจารย์เปียกควรมี เครื่องบดด้วยจะดีที่สุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมา อธิบายว่าเวลาผมทำดริปกาแฟเนี่ย ผมทำอย่างไร กับเครื่องมือของผมว่ามีอะไรบ้าง มาดูอุปกรณ์อันแรกก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ในการดริปก็คือเป็นถ้วยดริปตัวนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรูปร่างของถ้วยทรง วี นะ แล้วก็ จะใช้คู่กับกระดาษกรอง กระดาษกรองก็รูปร่างแบบนี้นะครับ เป็น วี หกสิบ วี หกสิบ นี่แหละครับ ก็สั่งซื้อได้ตามแอป ทั่วไป รวมทั้งตัวถ้วยกรองตัวนี้ด้วย แล้ว ก่อนหน้าผมก็ได้มีลองเอาเป็นถ้วยกรองสแตนเลส ตัวนี้สำหรับพกพาเคลื่อนที่ สายแก้วทั่วไป ตัวนี้เป็นกรองสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสรูทีที ซึ่งผมได้ลองดูแล้วตัวเนี้ย มันจะสู้ตัวกระดาษกรองไม่ได้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น แต่ข้อเสียที่ผมดูก็คือถ้าเกิดเครื่องบดผมเนี่ย เครื่องบดที่มันบางตัวนะครับ มันจะมีผงมาด้วย ถ้าเกิดรุ่นราคาดีหน่อยคุณภาพดีหน่อยผงก็จะน้อย ตัวผงเนี่ยพอมันละเอียดมันจะซึมผ่านตรงนี้ได้ แต่ถ้าเป็นกระดาษกรองเนี่ย มันจะซึมไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด จริงจังนะครับ ก็จะเป็นตัว dripper ถ้วยนี้ นะครับพร้อมกระดาษกรอง แล้วก็ ตัวนี้เหยือก เหยือกกรองดริปนี่ ไม่จำเป็นก็ได้ครับ เป็นแก้วทั่วไปก็ได้ เพราะว่าที่ผมซื้อตัวนี้มาเนื่องจากว่าผมได้ลองทำกาแฟขาย แล้วก็จะทำกิจกรรมกาแฟกับพี่โอด้วยก็เลย เอาอุปกรณ์ที่มันดูเป็นมาตรฐานหน่อยก็ทำแตกไปแล้วครับหนึ่งใบ อันนี้ก็ใบที่สอง เป็นแก้วธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดไป มาตัวนี้ก่อนละกัน เครื่องบด เครื่องบดมีเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ผมเอามาจากสอเติ้ล เนื่องจากว่าสอเติ้ลใช้แล้วมาสักพักหนึ่งแล้วแต่แล้วดริปกาแฟนี่ผมก็ไปเรียนรู้มาจากสอเติ้ลแหละ แล้วสอเติ้ลก็เอาอุปกรณ์มาทำให้ดู ทำเสร็จปุ๊บ ก็ยึดอุปกรณ์สอเติ้ลมาซะเลย นั่นนะครับ เสร็จแล้วก็ทำตามแบบสอเติ้ลแหละ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย อีกอันหนึ่งก็จะเป็น กาดริป ตัวนี้นะครับ กาดริปตัวนี้ แล้วก็เครื่องชั่ง เครื่องชั่ง เครื่องชั่งนี่จำเป็นหรือไม่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกที เนื่องจากว่า เจ้ากาดริปตัวนี้ มันจะใส่น้ำปริมาณที่พอเหมาะเลย เขาออกแบบมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารินน้ำตามขั้นตอนแล้วใช้ตัวนี้น้ำจะพอดี แล้วก็ถ้าเกิดทำประจำนะ ผมว่า รสชาติไม่ผิดเพี้ยน มันก็จะเหมือนเดิม อีกอันหนึ่งเป็นกาต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำนี่จะมีหลายแบบมาก เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ต่อว่ากาต้มน้ำทำไมผมถึงเลือกใช้กานี้ แล้วก็มีกาอีกแบบหนึ่งที่มันมีตัววัดอุณหภูมิยี่ห้อทามมอของเขานิยมใช้กัน ตัวนั้นก็ตอนนั้นที่ผมซื้อกาตัวนี้มาเนื่องจากว่าแต่ทามมอตัวนั้นมัน ห้าพัน กว่าบาท ผมมองดูมันแพงไป แล้วก็โดยมากแล้วเราก็ทำ กินที่บ้าน คนเดียวซะส่วนใหญ่ ถ้าไปข้างนอกก็จะใช้เตาแก๊ส ก็เลยซื้อตัวนี้ แต่หลังๆเหตุการณ์ไม่ใช่ก็จะมีเพื่อนสมาชิกมาที่บ้านบ้าง ก็เดี๋ยวช่วงนี้ทำมอเริ่มมาราคาถูกลงแล้วครับ ราคาอยู่แถวๆ สามพัน แต่เราสักระยะอาจจะซื้อตัวทำมอมาอีกที ตัวนั้นจะมีข้อดีก็คืออุณหภูมิมันจะคงที่ แล้วก็มันจะมีตัววอลอุณหภูมิตลอด เวลาเราจะยกมาทียกมาใช้เนี่ย อุณหภูมิจะได้พอดี ส่วนตัวนี้พอทิ้งไว้สักระยะ พอจะใช้เนี่ยผมต้อง อาต้มใหม่อีกครั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนการดริปกันก่อนเลยนะกัน ขั้นตอนแรกก็คือชั่งกาแฟก่อน วิธีการก็เราก็เปิดเครื่องชั่งครับ แล้วก็ เซตศูนย์ หลังจากนั้นก็ตักกาแฟ ใส่ลงไปในผมเอาตัว โถของเครื่องบดนะครับ มาใส่เลย เนื่องจากว่าสะดวกดี ถ้าเกิดผม ทำกินเองนะครับ ผมจะใช้ที่ สิบหก กรัม ตอนผมไปทำขายนั้นผมใช้ สิบแปด กรัมเลย เนื่องจากว่ามองว่า อยากให้มันมีความเข้มข้น โอเค สิบหก กรัมละ ข้อสังเกตนะครับ มันจะตรงขอบ ตรงนี้พอดีเลย สิบหก กรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมไปทำกาแฟข้างนอก เวลาไปแคมปิ้ง ผมไม่พกเครื่องชั่งไปนะ เนื่องจากว่าผมจะตวงให้พอดี นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการบดครับ เครื่องบดแต่ละตัวมันจะมีมาตรฐานของมันว่าถ้าเกิดบดดริปเนี่ยต้องปรับเท่าไหร่ สำหรับตัวนี้จะตัวปรับคลิกจะอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นโมกาพอตจะปรับเท่าไหร่ หรือ อ่า เรามองว่ามันเข้มไปอ่อนไป เราก็สามารถปรับนะครับ ถ้าละเอียดกาแฟก็เข้ม ถ้าหยาบกาแฟก็อ่อนลงประมาณนี้นะครับ ผมใส่ กาแฟลงไปในเครื่องบด หลังจากนั้นก็ทำการบดสักแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ระหว่างบดผมได้ทำการต้มน้ำไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็บดเสร็จแล้ว นี่ก็คือผงกาแฟที่ได้ออกมาครับ ค่อนข้างหอมทีเดียว เมื่อกี้ครั้งแรกลืมเคาะไป พอดึงออกมาปั๊บก็จะเป็นผงที่มันติดอยู่ด้านบนนะครับ มันหกลงมาด้วยก็เคาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้าง ตัว เหยือก ถ้วยชง dripper นะครับ ขอเรียก dripper แล้วกัน เพราะว่าเขาเรียก dripper กัน แล้วก็ ตัวกระดาษกรองนะครับ ผมทำแบบนี้ พับ พับขอบ แล้วก็ คลี่ออกมานะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมจะเทน้ำร้อนราดลงไปเพื่อทำการล้าง ให้กลิ่นกระดาษมันหมด แล้วก็บางครั้งตัวแก้วเนี่ยมันจะมี กลิ่นสาบน้ำสาบอะไรที่เราล้างจากคราวที่แล้วมาก่อน วิธีล้างก็ราดลงไปเลยครับ ให้กระดาษมันเปียก แล้วก็ จะมีแก้ว ตัวแก้วนี่เราก็ ล้างน้ำร้อนเหมือนเดิมนะครับก่อนดื่ม เดี๋ยวผมทำการล้างแล้วก็ดิบก่อนละกัน เพราะว่าอุณหภูมิน้ำกำลังได้ หลังจากล้างแล้วผมก็ เทกาแฟลงไป บางนิดนะครับเนื่องจากผมถนัดซ้าย เสร็จแล้วก็เกลี่ยกาแฟให้เรียบครับ อาจจะเล็งตรงกล้องมั่งไม่ตรงกล้องมั่งต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าถ่ายคนเดียว เสร็จแล้วก็วางบนเครื่องชั่ง แล้วก็เซตค่าศูนย์ครับ เตรียมน้ำใส่กา ขั้นแรกนะครับ เราจะทำการใส่น้ำลงไป สามสิบ กรัม แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีนะครับ ผมกดเวลา แล้วก็ใส่น้ำไป สามสิบ กรัม ครับแล้วรอให้ครบ สามสิบ วิ ขั้นตอนนี้ คนชงกาแฟเขาเรียกว่าบูม ที่ผมเข้าใจก็คือ เป็นการทำให้ตัวกาแฟมัน ชุ่มน้ำแล้วก็พร้อมที่จะ คายสารกาแฟออกมา ครบ สามสิบ วิแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปผมก็ ใช้น้ำที่ ห้าสิบ กรัมนะครับ จะรออีก สามสิบ วิ ขณะที่น้ำ ยุบลงไปเรื่อยๆเนี่ย พอจะถึง สามสิบ วิเนี่ย สังเกตว่าน้ำจะค่อนข้างจะเกือบแห้งพอดีนะครับ มันก็จะได้ถึงช่วงเวลาที่ ต้องเทน้ำรอบต่อไปทันที เมื่อกี้เวลาพูดด้วยค่อยจะลืม เพราะว่าผมไปดูเลข ห้าสิบ เฉยเลย เพราะนั้น ห้าสิบ บวก สามสิบ มันต้อง แปดสิบ นะครับ บวกอีก ห้าสิบ มันก็ต้อง สองร้อยสามสิบ โอเคครับ พอครบ สามสิบ วิแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ครั้งละ ห้าสิบ กรัม สามสิบ วิครับ น้ำก็จะยุบพอดี ครับก็ สังเกตว่าน้ำจะหมด เหยือกตรงนี้พอดีเลยนะ ที่ผมบอกไว้ว่า ถ้าเกิดเราดื่มคนเดียวนะครับ แล้วเราเข้าใจวิธีการเทน้ำแล้วเนี่ย เวลาผมไปไหนเนี่ยผมไม่ได้พกเครื่องชั่งตัวนี้ เนื่องจากว่า ตัวเหยือกตัวนี้มันจะมีน้ำทั้งหมด สองร้อยสามสิบ กรัม เพราะฉะนั้นครั้งแรกผม บดกาแฟให้ได้ระดับ ก็คือตวงกาแฟใส่นี่แหละผมไม่ใช้เครื่องชั่งแล้ว แล้วก็บดเลย หรือถ้าเกิดเป็นเครื่องบดตัวอื่นก็ลองหาวิธีวัดเอานะครับ แล้วผมก็มีเหยือกตัวนี้ แล้วเหยือกตัวเนี้ย ผมจะใส่น้ำให้เต็มเลยน้ำที่เต็มเหยือกตัวนี้มันจะสองร้อย สามสิบกรัม มันจะไม่เต็มถึงขอบบนนะครับ มันจะมีน้ำเริ่มหยดที่ไปตรงนี้นิดนึงก็แสดงว่าระดับมันได้แล้ว พอเราเทน้ำตรงนี้ท่วมเนี่ยมันจะหายไปสามสิบกรัม หลังจากนั้นเราจะแบ่งเป็นน้ำสี่ส่วนวิธีการดูน้ำก็คือพอผมเทลงไปเนี่ย น้ำก็จะท่วม จะล้นและเต็มขอบพอดี นั้นผมก็หยุดให้น้ำยุบลงไปพอน้ำยุบลงไปนี่เราผมไม่ปล่อยให้กาแฟแห้งนะพอยุบเริ่มจางผมจะเทใหม่ มันก็จะได้สี่รอบพอดี นะครับ แต่ข้อดีของการมีเครื่องชั่งก็คือ มันสามารถทำให้เรา รู้ เวลารู้ปริมาณน้ำได้อย่างเช่นถ้าเกิดเราดื่มกาแฟที่เราทำไปเนี่ยเราพบว่ามันข้นไปเราอยากเพิ่มจำนวนน้ำ เราสามารถเพิ่มน้ำหนัก ปริมาณน้ำโดยการดูจากน้ำหนักตรงนี้ นะครับ แล้วก็ บางท่านก็จะมีวิธีการก็คือ จะดริปเฉพาะช่วงต้นๆเพื่อจะให้ความหวานรสชาติของกาแฟมามากขึ้นก็จะดูจากเวลา ก็ตามคลิปที่เขาสอน คลิปกาแฟทั่วไปเลยครับก็มีหลายสูตรมากมายแล้วแต่คน เอาเป็นว่าของผมก็ประมาณนี้ละกันก็คือหนึ่ง ถ้าเกิดทำกิจกรรมแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดื่มเนี่ยผมจะมีใช้เครื่องชั่งตัวนี้เป็นหลักถ้าทำเองบางทีก็มีแค่นี้เอง มีแค่ กาดิบกาดิบนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับเนื่องจากว่าถ้าใช้กาอื่นแล้วเนี่ยปริมาณน้ำที่ลงไปมันลง เร็วเกินไปบางทีก็ใส่เยอะเกิน ทีนี้เดี๋ยวมาดูกาแฟที่ผมดริปนะครับ อันนี้เป็นกาแฟคั่วกลางเกือบเข้มคราวที่แล้วผมลองคั่วกลางก็ค่อนข้างหอมจะมีติดเปรี้ยวนิดนึง นี่ผมคั่วกลางเป็นอย่างไรได้ลองดูก่อน อืม ไม่มีเปรี้ยวมีขมนิดนึง ก็ อร่อยใช้ได้ครับ แล้วแต่คนนะเพราะกาแฟไม่ได้บอกว่าอร่อยคืออะไร แล้วแต่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวอาจารย์เปียกลองดูแล้วกัน ก็วันนี้เดี๋ยวผมขอจบเรื่องของ การดริปไว้แค่นี้แล้วกันก็จะมีพลาดนิดนึงตอนที่ว่าผมเทน้ำครั้งแรกอะตรงที่ใช้คำว่าห้าสิบผมไปดูเลขห้าสิบที่จริงห้าสิบบวก สามสิบมันต้องได้แปดสิบ พอครั้งที่สองผมก็เลยค่อยๆเติมน้ำสังเกตมันจะไม่ค่อยเป็นจังหวะเท่าไหร่ ให้มาได้ตามเวลา นะครับ ก็หลักการอยู่ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่า คงสนุกกับการ ชงกาแฟดื่มนะครับ เดี๋ยว กาแฟผมคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งไปให้ครับ เป็นหนึ่งกระปุกแบบนี้พร้อม ฝา ดี ไอ วาย ขอให้มีความสุขกับการดื่มกาแฟครับ สวัสดีครับ